รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สี่สามสองแยกล่างมาหันหน้ามามองกล้อง ไอ้กัสมันจะล้มแล้ว หมุนไปทางนู้นดิเวน
เอาอย่าง
โอ้เอาใหม่เลยเหนื่อย โอ้ เร็ว
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
เอาเลยเปิดเลยนะ
รายการบ้ามายอมรับไม่ได้ record
อ่านะอ่าพร้อมกันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นหน้าพวกเราสามคนแบบนี้นะครับเตรียมตัวพบกับความสนุกอย่างแน่นอนเพราะนี่คือรายการบริษัทฮาไม่จำกัด
ไม่จำกัด
ได้เจ็บ
เย้
ฮาไม่จำกัด
นอกสถานที่นอกสถานที่อะไรอะ
สุดปอกมึงดูเสื้อด้วย
เห็นหน้าพวกเราสามคนแบบนี้นะครับเจอความสนุกกันอย่างแน่นอนกับในรายการสุดปอก
อ้อยกันเจ้า
นี่ครับผมวันนี้นะครับเอาใจเด็กยุค เก้าสิบ กันหน่อย
ครับ
ไม่มีใครเกินทามิย่ารู้จักไหม
รู้จักดิ
รถรถที่โมรถแต่งรถนี่รถรางอ่ะแต่ว่าเรียกรถราง
แต่ง เหมือนพวกไอ้วันน่ะแข่งกันฟุบฟุบฟุบเหมือนกันเลย
อ่า และทีนี้ปุ๊บของเนี่ยบางคนถ้าคนเล่นธรรมดาเนี่ย
อืม
มันไม่เท่
ทำไงอ่ะ
นอกจากจะเล่นรถต้องเลือกรถแล้วต้องแต่งต้องอะไรอีกใช่ไหม
ใช่
ออสชอบรถอะไรทามิย่าชอบรถอะไร
แต่งรถ
ตัวจำตัวจำตัวจำ
รถดำ
เออ
ไม่ใช่มันมีหลากหลายแบบวันนี้เราก็เลยพามาที่นี่เลยทามิย่าพาโมเดลแฟคทอรี่ที่เซียรังสิต
นี่แหละ โอ้โหที่นี่มีครบ
วันนี้เราจะพาให้ออสเนี่ยกับพี่แล้วก็ผมเนี่ยมาลองดูกันว่าประกอบรถยังไงเลือกซื้อยังไงและเดี๋ยวเอาไปแข่งกันเล่นเกมเอาไหมล่ะ
อืม อืม ได้
ถ้าแพ้โดนทาหน้าเอาป่ะ
โอ้ยได้กูไม่กลัวอยู่แล้ว
เอาไหม เข็ดไหมมึงอะโดนทาหน้า
ไม่เข็ดมันไม่เล่นไปพี่ไม่ต้องกังวลเพราะพี่สู้อยู่แล้วพี่เคยเล่นไอออสถามไอออสดีกว่า
เออ ใครใครจะแพ้วันนี้ใครจะแพ้
บอกไว้บอกไว้ นั่นไงเป็นไงเหมือนล็อกเลยรู้จักทำไมยากเปล่า
<laughs>
รู้
หน้าตาเป็นไงเห็นไหม
นี่เดี๋ยวพามาเจอพี่เฉลิมแล้วกันผมเป็นคนนัด
ออกกันนะเดี๋ยว
นัดไว้แล้ว
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ขอโทษให้ไม่ให้ให้เพื่อนผมกินลูกอมก่อน
เดี๋ยวพา ได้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 
กินลูกอมแป๊บนึง ถ่ายเลยอย่าอย่างนั้นถ่ายเลยครับพอเพื่อนผมจะกินลูกอมแกะลูกอมครับ
โอ
เอาเนี่ยโอ้ยเปิดก็ไม่เป็นโดเอ้ย
้ ยตายแล้วเออ
อะไรวะเนี่ยทำไงเนี่ยกัดเอาดิ
เออมึงติ๊งตองอีกแล้วนี่โธ่เอ้านี่เขาไม่ทำตูดมาแล้วแกไงเนี่ย
ไม่ใช่บอกกัดดิ
อ๋อไม่ใช่นี้
นี
นี่อ้าว
่เอ อแวะ
อ้าว
เออแวะ ไม่ใช่กินอยู่นี่สิเออ
ขอบคุณครับ
เออ ออสกัดกินลูกอมใช่ไหม
ใช่
แล้วเต๋ากินอะไร
เราติดเองอ่ะ
และ
พี่ขอเม็ดนึง
เอาให้ไปเออ
อ่าได้โอเคครับพี่เพราะว่าจะได้ไปถ่ายจะไปหาพี่เฉลิมไหม
เดี๋ยวไปเอาให้แถว เออแถวสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเอาให้
เออพี่ครับรู้จักพี่เฉลิมไหมครับ
อ๋อพี่นี่เอง
เคยเจอแล้วนี่
เคยเจอแล้วนัดเขาไปแล้ว
เออตกใจอะไรเนี่ย
พี่เฉลิมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มาถึง แหล่งรวมของเล่นยุค เก้าสิบ แต่จริงๆทุกวันนี้ทามิยะก็ยังมีอยู่นะ
มีเด็กพี่เคยเขาเล่นแข่งอ่ะ
ลายใหม่ๆรุ่นใหม่ๆก็ยังออกมาอยู่
ใช่
ที่เนี่ยครับพี่พี่เฉลิมครับที่เนี่ยมีอะไรขายบ้างครับพี่
เอาไหม
โอ้ยถ้าถ้าเกี่ยวกับของเล่นนะ
ครับ
มีทุกอย่างเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถบังคับวิทยุโมเดลสี รถรางบ้างอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างมีครบหมดครับ
ครับพี่เท่ากับว่าไม่ได้มีแค่รถทามิยะอย่างเดียวอุปกรณ์แต่งกระป๋องกระเป๋าคิดคู่มืออะไรมีหมดเลย
ใช่ มียันเสื้อฮะมีเสื้อมีกระเป๋ามีอุปกรณ์ผู้คงผู้กันมีครบทุกอย่างฮะ
เริ่มแรกเลยสมมติคนอยากแนะนำ standard เริ่มต้น beginner อย่างเงี้ยครับแนะนำเป็น
อ่ะ ถ้าถ้าเกี่ยวกับรถรางนะเป็นรถของอาเป็นของเล่นยุคเก้าศูนย์อันดับแรกคือเราต้อง
รถรางครับ ครับ
เอารถที่เราชอบก่อน
อ่า
คือถ้ารถที่เราชอบเนี่ยเวลาเราประกอบหรือว่าเราทำพวกเนี้ย มันจะอินไปด้วยไง
อ่า
แต่ถ้าเราไม่ชอบมันก็แป๊บๆก็เบื่อ
ครับพี่
เราต้องเลือกรถที่เราชอบก่อน
อย่างแรกเลือกที่ชอบก่อน
ใช่ฮะ
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือถ้าซื้อก็จะมีกระป๋องกระเป๋าจำหน่ายด้วยเวลาพกไปเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้จะเอากลับบ้านใช่ไหม
เอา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 ไปใส่รถเหรอ
เออ
จริงๆต้องเอาใบใหญ่กว่านี้มันมันจะได้หลายครับ
เอ้
เออ
ยเขาให้เอาใบใหญ่หรือเปล่านะเดี๋ยวไปเอารถพี่เข้ามาเลยไอ้กัสรีบเอามาขนทั้งร้านเลย
เฮ้ย
แบ่งกันกับพวกเรา
ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวทำของเราก่อนเพราะออสเขาเตรียมรถไปแล้วพี่อย่างที่พี่เขาบอกไงพี่เฉลิมบอกว่าเราต้องเลือกรถที่ชอบ
บ้า เลือกรถเราชอบรถอะไร
ออส ออสออสชอบคันไหนชี้เลย
หลังนู่น
ชอบคันนี้เหรอ
ได้
อ้าวแม่มา
จะให้ใครขี่
อ๋อเนี่ย
โอ้ยบ้าเดี๋ยวไหนๆก็เรามาลองแล้วเดี๋ยวลองให้ออส ออสเลือกสักคันไหม
ได้
รถที่ชอบเอาไหม
ชอบ
เลือกสักคันแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกัน
ได้
เดี๋ยวได้ไปเล่นกันเหมือนแบบย้อนวัยสักนิดนึง
ได้
ออสชอบรถสีอะไรอ่ะเออได้ไหนต้องถามก่อนเพราะที่นี่มีเยอะออสชอบสีอะไรครับ
สีแดง
อ่ารถรถโครงเป็นสีแดงนะโครงเป็นสีแล้วล้อสีอะไรครับ
นี่ยานี่ยา
ไปสีธัญญา
เอารถโรงพยาบาลไงไว้ ambulance มึงไม่รู้เรื่อง
อ๋อเวลาขึ้นทางด่วนคนจะได้หลบให้
โอ้ยหลบเลยล่ะมึงไม่หลบเหรอเป็นมึงอ่ะ
พี่ครับทามิย่ามี ambulance ไหมครับ
ป่ะเดี๋ยวพี่พา
เลือกเลือกเลือก
พานำหน่อยพี่
พาพาไปดูพาไปแนะนำดู
ไอพี่ไอชิบะกับหมีแพนด้านี่ก็รถเหรอพี่
ใช่ครับมันจะเป็นแนวออกเอ่อ animal ฮะมีมีเยอะ
รู้จักว่า animal
อ๋ออย่างสัตว์สัตว์นี่อันนี้
แบบ animal
สิงโต
lion
เสือ
tiger
แมว
เมียวเมียวเมียว
ฮะ อันนี้ตัวอะไรออส
ใจกิน
จ้า
ร้องเพลงไง
ที่บีจ้าที่บีจ้าแม่ที่บีจ้า
เอ๊นะครับจะไปพาต้า
เอ้ยนะ ไม่ใช่หมีแพนด้าบอกกัดดิ
เอาละอ่ะโอเคอ่ะมีแพนด้าหนึ่งนะ
จะมัวเอาหนึ่งครับ
วินเทจเว้ยวินเทจ
โอ้โห
มันรถเต่ามันรถเต่า
รถเต่าเนี่ยเต่าเต่ามีกี่ขา
เจ้า แปด
แปดขาครับสองตัว
เต่าสองตัวเออเอานะอันนี้เอานะ
ครับผมเอาป่ะเอาป่ะเอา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 ใส่ฝั่งนี้
อ่ะเอาไปไปอันนี้
ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ยฝั่งนี้
เฮ้ยไปที่กัดตามพี่เข้าไป
นี่นี่
อะไรอ่ะ
กระบะกระบะเอาไหมเอาไปขนของเพชรบูรณ์
เอาป่ะเอาเอา
ได้
อ้าวดีเลยอันนี้ใส่ใส่วางไว้เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปใส่เลย เดือน อะไรวะกัด
ซัลลี่ในลายในลายซัลลี่ซัลลี่เป็ดเป็ด
โอ้ย เป็ดเป็ดร้องไง
กา
นั่นแน่เอาเลยเอาเลยตัวเอาไปนู่นเลยเดินไป
เออเอาเลยเอาเลยเอาเป็ดชอบ ไอ้เจออีกแล้วยังไม่ทันไหนเลยนี่นี่รถเล็กรถเล็กเช็คอิน
อะไรไอ้กัด เออ รถรถรถ
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนร้องไง
ใช่ป่ะ ปิ้งปิ้งปิ้งโอ้ยเอาเลยเอานี่เอา
นี่ เอาไปยาวด้วยเลย
เอาครับมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่านี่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 
ข้างหน้าเลยไปลึกๆหน่อยกัน นี่นี่อะไรตัวอะไรอะ
สีเหลือง
แลมโบแลมโบฮะ
ไอ้ทานฟอร์แม่
พันพอมเมอร์พันพอมเมอร์ร้องไง
โอ้ย
นี่
เฮ้ยทอมเมอร์อยากกินกล้วยโอ้โห
ไปเลยเดินไปดู นี่
นี่ ทัพบกทัพเรือตำรวจนี่เอาไว้
เรือตำรวจ
เอา
โอเค
เอาอะ
อ่ะ
เอาเลย
ทั้งหมดนี้ออสจ่ายนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าว
อ้าวแล้วใครจ่ายฮะ
ไอ้เหี้ยของอยู่ที่ใคร
ของอยู่ที่กวน
อ้าวไอ้ของอยู่ที่พี่
เออ
คนละของกัน
เอาไปเลือกไปเลือกเก็บก่อนเก็บก่อน
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาก่อนนะ
พี่ครับรถแต่ละรุ่นแต่ละตัวมันต่างกันยังไงก็เห็นมีเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ก็ คือรถบางรุ่นถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะมีมอเตอร์วางตรงกลางบ้างมอเตอร์วางด้านหลังบ้างมอเตอร์วางข้างหน้าบ้างแต่ว่าทุกคันจะขับเคลื่อนสี่ล้อหมด
อ่า ครับ อ่า
ก็เลยเรียกว่า Mini โฟร์ ดับเบิลยู ดี ก็แล้วแต่ดีไซน์ ใครชอบ
อ่าใครชอบสไตล์ไหน
ใช่ใช่
จะมาเป็นรถแข่งเลยหรือ จากการ์ตูนเลยหรือน่ารักหรือรถที่เหมือนจริงเลย
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้ดีดีดี
ทีนี้เรามาประกอบกัน
เออมาดูข้างในนี่เห็นไหมมันจะเป็นรถแผง
อ่า
ใช่
นี่มันจะเป็น
นี่เขาเรียกพวกรถดื้อ
ก็คือคือมันจะมี
เล่นอะไรแผงๆ
ไม่ใช่
มอเตอร์มีเฟืองแล้วก็ มี body มี part ต่างๆซึ่งเราจะต้องมานั่งตัดทีละชิ้นละชิ้นแล้วก็มาประกอบกัน
ครับ อ่า แล้วก็ต้องมีแปะสติกเกอร์ใช่ไหมพี่
มีสติกเกอร์อยู่นี่
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวรับรับโทรศัพท์วะ
คุยกันแล้วคุยโทรศัพท์วันนี้ใครโทรมาอ้วน
เออใครใครโทรมา
ตอนนี้คุยเลยถามตามเลย
อ่ะ
สวัสดีครับถ่ายรายการอยู่ครับ
เออ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาแล้วเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ โทรมาทำไมเขาถ่ายรายการกันอยู่
กัดใจเย็น
รู้เวลาบ้างดิ
เออใจเย็นนะครับ
อุ้ย นมัสการเขาหลวงปู่นมัสการเขาหลวงปู่ ทีหลังหลวงปู่อย่าดัดเสียงสิครับอ๋อถ้าคันนี้เนี่ยแมกนัมเซเบอร์ถ้าประกอบเสร็จมาก็เป็นเหมือนตัวอย่างคันนี้นะพี่
นี่ฮะนี่เป็นตัวอย่างมา
อ่ะอย่างแรกเลย
อ่ะอย่างแรกเลย
ปึ๊บ
คู่มือขั้นตอนที่หนึ่งมันจะมีขั้นตอนที่หนึ่งสองสามสี่ก็คือเราไล่เราไล่
เออ
step เลยเลย
จริงๆจริงๆก็ถ้าดูในคู่มือนี่ก็ง่ายใช่ไหมพี่
ง่ายง่าย
Five hours later.
เออเฮ้ย
จำรัด
เฮ้ย
มึงเหนื่อยอะไรเนี่ยกูแบกมึงเหนื่อยเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เหนื่อยเดินมาตั้งไกลเนี่ย
อีเวน
นี่ประกอบคอมเสร็จไปสามตู้เนี่ยนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เออ
ห้าชั่วโมงแล้วเนี่ย
เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยอ้วนเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ใกล้ละ
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
โอ้โห ปวดสมองใกล้แล้ว
อดตายแล้ว
คิดดูมาตั้งแต่เซียเปิดยันเซียจะปิดแล้วมันจะประกอบไม่เสร็จเลย
อ้วนเขาเรียกอะไรบรรจงเหรอแง่ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋องานบรรจงงานบรรจง
โอ้โห
นี่แฟนพี่ก็โทรตามแล้ว
เออเนี่ยมี
เออ
มีพี่มารออยู่หน้าร้านแล้วเขาบอกไปไหนหายไปไหน
โอเคเสร็จแล
พัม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 
้วนี่ สวยมาก
พันทันทัน
แมวแมวโอเค
เอ ว ใส่อีกใส่ไปลองวิ่งเนี่ยไปไหม
โอเคเลยเดี๋ยวพี่จะไปด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่พี่จะ
อ่า
ไปปะทะกันเลยเดี๋ยวเราลองไปแข่งกันดู
เอาไปวิ่งเลย
ได้
ลองไปดูว่าคันนี้มันจะวิ่งเร็วได้แค่ไหน
ใช่
ออสคิดว่าจะวิ่งได้เยอะไหมทีเนี่ยเยอะเร็วความเร็วเท่าไหร่สี่สิบสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กิโลเมตรต่อชั่วโมงหุ้ยนี่ไวนะ
ไวครับถ้าเป็นรถปกติ ถือว่าถ้าเป็นของคันสมมติว่ากัดกัดกับเต๋าแข่งกับออสใครจะชนะเต๋าเอ้ยเต๋าชนะเดี๋ยวเลือกรถให้เต๋าด้วยนะ โอเคป่ะเต๋าเชื่อมือนะเว้ยเพื่อน พี่อันนี้พี่ไม่รู้พี่ไม่มีความรู้นะแต่ว่าสมมติว่ารางนอกกับรางในนี่มันแตกต่างกันไหมพี่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไหม
ใช่ ต่าง
รถมันจะมีตัวสลับเลนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรถมันจะต้องวิ่งสามรอบ
ทุกคันต้องมีสามรอบเหมือนกัน
ต้องสมมุติว่ารางที่หนึ่ง
ครับ
ครบสามรอบต้องมาจบตรงรางที่หนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
ล่ะเพราะว่ารถทุกคันจะต้องขึ้นสลับเลน
อ่า
อ่าเพื่อที่กลับมารางเดิมเท่ากับว่าทุกคนวิ่งสามรอบเหมือนกัน
ใช่ ใช่
อ่า
ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบ
ไม่มีโกงกัน
ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบ
ถ้าเป็นการแข่งขันที่จริงเขาจับเวลาไปพี่
ไม่ฮะ
คือตามรอบอย่างเดียวเลยใครถึงก็ชนะ
ตามรอบเลย ใครถึงใครถึงก่อนชนะ
ใครครบรอบก่อนชนะเลย
โอเค
ใช่
อ้วนคันนี้เราจะมาวิ่งก่อนนะพร้อมสู้ไหม
ใช่ ถูก
เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเร็วแค่ไหนจับเวลานะว่า
โอเค
ไปพี่แข่งตรงไหนดีเ
อ่ะ
ไป
ออส
ชิญเลยพี่เหลิม
ตรงโน้นเลยตรง
วิ่งเลย
วิ่งเลยอ้วนวิ่ง
ตรงจุดตรงจุดสตาร์ทเลย
วิ่งเลยออสวิ่งเลย
วิ่ง
วิ่งวิ่งอ่าวิ่งนะ
ไม่ใช่เออวิ่งรถไว้อ้วน
เดี๋ยวมานี่ก่อน
เฮ้ย
วิ่งรถไม่ใช่วิ่งเล่น
อ่าเปิดสวิตช์เลย
นี่ตรงนี้หนู
นี่ตรงนี้เลยรางรางที่หนึ่งเลย
ขอโทษนะขอโทษนะ
วาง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 
วางวางเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังคันนึง
ผิดด้านผิดด้านเดี๋ยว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  หน้าแบบนี้
เออ
พร้อมไป
หนึ่ง
โอ้ เอ้ยได้อยู่อ้วน เร็วไหมเร็วพอแบบ
เดี๋ยวดิพอละ
เฮ้ยจริงเหรอ
รอไหนอะช้าจะตายเนี่ย
ไม่พอ
เอามันช้าอยู่เหรอ
ช้าดิ
โอ้โหตายทำไงเนี่ย
ไปคันนี้ป่ะ
ฮะ
ไปคัน
เปลี่ยนคันแล้วรถเร็วๆกว่านี้เหรออ้วน
อะไร โอ้นี่ประกอบมาตั้งนานนี่ได้แค่นี้แล้วจะมาร้องเปลี่ยนคันนี่
อ้าว
ครบแล้ว
ครบแล้วสามรอบ
อ่ะหยุดก่อนปิดเลย ประกอบอยู่สามชั่วโมงไวแค่เนี้ย
อ๋อไม่พอใจ
พี่
โคตรเซ็งเลยบอกดิ
ผมอยากได้ไวกว่านี้ต้องทำยังไงอะพี่ให้น้องอะ
อันดับแรกเปลี่ยนมอเตอร์ก่อนเลย
เครียดเลยเนี่ยใช่ป่ะ
อ๋อเปลี่ยนมอเตอร์ก่อน
อ่าเปลี่ยนมอเตอร์ให้มันแรงๆแล้วก็
ไม่ชอบไปเช็ดเหงื่อเลย เช็ดเหงื่อเลย
เราใส่ชุดแต่งเพิ่มไหม
เออเอาไหม
เอาเอา
เอาไหมเอาไหม
ใส่ชุดแต่งเพิ่มไหม
เอา
เอาดิ
เพิ่มเลยบอกกันนะบอกพี่เหลิมเพิ่ม
พี่แต่ว่าไอเอาไวๆเนี่ยไม่ใช่เอาความเร็วนะเอาตอนประกอบอะเอาไวๆ
ไม่ใช่
อย่าให้รถไวมากๆไงตอนเนี้ยแค่เปลี่ยนมอเตอร์ไม่พอต้องทำยังไงต้องเปลี่ยนอะไรพี่
เครียดเครียดทำไง
อ๋อนี่เลยนี่
หืม
มันต้องเปลี่ยนปีกนกลูกหมากสายพานห้องเครื่อง
อ่า โอ้
ประมาณหกแสนอ่ะ
ฮะเท่าไหร่นะ
ประมาณสักหกแสน
พอไหมพี่
ขอเงินมึง
พอดีพอดีเลยหกแสนพอดี
พอพอเขาพอเหรอ
ไม่ผมมันจะพอให้เขาไปหกแสนเนี่ยค่ามอไซค์ผมยังค้างกันอยู่เลย
อ๋อ
เออกูหรือมึง
อันนี้อันนี้ก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนอ่าให้
ครับ
ชุดเครื่องร่องใหม่ไป
ชุดช่วงล่างใหม่แค่
อ๋อใช่
ได้
มันก็วิ่งดีขึ้นละ
นี่ไงเครียดปะเนี่ย
เครียดจ้ะ
เอ้
เฮ้ย
ยนี่อย่าเฟี้ยงเลยอ้วนไปเปลี่ยนดีกว่าพี่เลิมรีบไปรีบไป
เครียดเดินเครียดไป
เปลี่ยนไปอ้วนไป
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะให้ให้น้องเลือกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมองแล้วสีกล่องเนี้ยนี่กำลังจะเล่นกล่องซุ่มกันใช่ไหม
จำหลัด อืม เออ
มันไม่เป็นตามหน้านี้แน่ๆในฐานะที่น้องอ๊อดเป็นน้องเด็กสุด
ให้มันเลือกก่อน
ผมเลือกก่อน
เบ้ยการแดงให้น้องเลือกก่อนนะวะ
ออสเลือกก่อนแล้วกันออส
เอาอ้วนเลือกไหน
พินิจดีๆนะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเปล่าชัวร์เปล่าแป๊บนึงนะจะเปลี่ยนไหม
สลับเปล่าเปลี่ยนเปล่า จะเปลี่ยนนะเอาเปลี่ยนไปไหน
อ่าเปลี่ยนอันไหน
นี่
อันนี้ชัวร์ไหม
เปลี่ยนไหม
จะเปลี่ยนไหม
อ่ะเอาเอาคันไหน
เปลี่ยนไปไหน
นี่
เอาคันไหนคันโน้น
อันนี้เหรอ
นี่
โอเคเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยน
อ้าวเอาคันไหน
อ้าวเอาคันไหน
นี่
เออเปลี่ยนจะเปลี่ยนไหม
อ้าว
เปลี่ยน
โอ
เอาคันไห้นอะไร
ยมึงจะไปถามเปลี่ยนเดี๋ยววันนี้มันก็ไม่ได้เลือกหรอก
ก็เผื่อเขาอยากเลือก
อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่เอาไปคันหนึ่งเลือก
นี่
โอเคอันนี้นะเดี๋ยวตากันนะ
โอเค
ว้ายตายแล้ว
เพราะว่าเรียงตามอายุไง
เออเออโอ้ยงั้นพี่เหลือเรื่องสุดท้ายกู
แน่นอน
มาเดียวดิ โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เข็นแล้วนะหนาวอ่ะ
มึงเป็น
อันนี้อันนี้อ่ะ
มึงจะลินไฮโลไว้เวนผมเอานี่เลย
อ้าว
ผมไม่สนใจว้ายล้อฝืดจัง
ตัวนี้ตัวนี้ของพี่แน่เลย
อ่าได้
ว้ายนั่นของพี่เหรอ
มาหนึ่งสองสาม โอ้ยอย่างใจนึกเลย
บอกได้เลยว่า
ไม่
เป็นไงพี่แรงมากเลยใช่ไหม
กูว่ามันนะเอา
ไม่ดูไม่ดูจากสีหน้า
<laughs> ทำเป็นแกล้งเราจะให้เราสลับนะ
เรา ดูของกันนะดูของกันนะหนึ่งสองสาม
ไอ้กัส
ฟิงโอ้โห
นี่เรากลัวกูดวงดีแน่เลยวันนี้ให้ตายเอาเศร้าท้ายซ้ายออกว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
ตรงปก
แต่มันก็ตรงอย่างนั้นมันตรงเวลาถ่ายรูปก็สวยไง
ตรงปก เอออ่ะออสออสเปิดเลย
เปิดหนูเปิด
โอ้โห
แต่กูว่า
หล่อเลยหล่อเลย
แต่กูคิดว่าเขาสลับแล้ว อันนี้พี่วิเคราะห์นะ
อ่ะเตรียมพร้อมไปแข่งไหมครับพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม พร้อม
แท็ก
พร้อม แท็ก
เย่
เออยิปปี้ลุย
เดี๋ยวเราจะมาเลือกคู่กันก่อนเราจะแข่งกันเป็นสองคู่และเอาคนแพ้คนแพ้มาเจอกันใครแพ้สุดท้ายเลยโดนลงโทษโออาน้อยออกออกไปเลย
เออ เฮ้ยเวน
ออกไปก่อนออกไปก่อนยกไปก่อน
อะไรของมึงเนี่ย
ออกไปก่อนออกไปก่อนมาสามคนโออาน้อยออก
เอาดูโอ้ น้อยออก
โออาน้อยออก
เอาละ กูตายขาวอ่าไปพี่สู้ไก่ออสเรื่องใหญ่แล้ว
คู่กัน คู่กันโอเค
<laughs> สู้กับตัวทีเด็ดเขาออกดำเองนะ
ได้แล้วครับคู่คู่แรกของเราวันนี้นะครับจะเป็นคู่ของพี่เหลิมกับออสส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นของไก่กระเต๋า
คู่แรกมา อันนี้
ซึ่งอันนี้เก็บไว้ท้ายเลยเพราะเป็นคู่หนักเราขออนุญาตแข่งกันก่อนสองคนนะฮะอ่ามาเริ่มกันครับ
เก็บไปท้ายเดี๋ยวเราแข่งก่อน เออ
โอเคหนึ่งสองไป
เฮ้ย ไอ้ยี่ใครวะเนี่ย
โอ้โห
กัด เฮ้ยใครนำอ่ะ
เฮ้ยเอาอยู่เว้ย
ไอ้กัดนำนี่หว่า
รอบรอบที่หนึ่งผ่าน
รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับรอบแรกครับ
ไอ้กัดนำแล้วอ่ะพี่แพ้แน่เลยว่ะ ไอ้กัดนำแล้วไอ้กัดนำแล้ว
สองผ่าน
สองผ่านไปแล้วครับสามยังครับใกล้สามยังครับผมจะได้ลองครับ
ไอ้กัดนำไกลมากอย่างเงี้ยไม่ชนะละ
ยังยังยังครับยังยังอีกรอบหนึ่ง
โอ้
ไอ้กัดนำแถวปลายปะเนี่ย กูไม่รู้แล้วนะใครดูนี่เลยไอ้กัดชนะไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้กัดชนะ
หลังแห่งชนะ
ไอ้กัดชนะอยู่
โอ
เอ๊ะโอ้สุดยอดมากครับประกอบคันนี้มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
้
ยอด
อ้าวอ้วนแข่งกับพี่เหลิม
อ่ะคู่สองเปิด
เปิดให้เปิด
เปิดวิทย์เหรอ สวิตช์อยู่ไหนนี่นี่ on off เนี่ยอยู่นี่
อือหือ
โอเคได้ละ
ฟังเสียงฟังเสียงอือหือ
อันนี้ต้องอันนี้สูสีแน่เลยว่ะกูว่า
อ่ะ
กูว่าปล่อยรางที่หนึ่งนะปล่อยอัน
นะ
ปล่อยตรงนี้นะ
นี้นะ
หนึ่ง
สาม
หนึ่ง
สองไป
ไป
อ้าวโอ้โห
เฮ้ยเร็วอ่ะ โอ้ดูจากท่าทางแล้วไม่น่ารอด
ทำไมครับ ไอออนไม่รอดเหรอ
เออ
ไม่ผมนี่แหละไม่รอด
<laughs>
สอง
รอบนี้
เนี่ยแหละออนมาแล้ว
ดักเลยป่ะพี่
อ๋อจับแล้วโอ้โห
โอ้โหไอออนชนะว่ะ พี่เหลิมจับเลยฮะ เอาพี่เหลิมมาแล้วโอ้ช้ามากตามหลายรอบเลยออสชนะแล้ว
แน่นอนแน่นอน แพ้แล้ว อ๋อชนะแล้ว
โอ้โหแม่งเก่งว่ะ
ยอดเลยชนะเอาไม่ดีใจหน่อยเหรอ
เออ
ดีใจทำไงครับ
มา ดีใจหน่อยดิ
เอ๊
โอ้
อ่าและผู้ที่ชนะในแบบนี้คืออ๊อดปากดีครับ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไอออสไก่กันเนี่ยรอดแล้วออสกับ
กันก็รอดแล้ว
เดี๋ยวผมกับ
สุดท้ายตัดสินเลยครับว่าใครจะเป็นคนโดนลงโทษระหว่าง
ผมกับพี่เหลิม
พี่เหลิมกับคุณเต๋า
สองหนึ่งสองแล้วไป
สองนะ อ้าวปล่อยก่อนด้วยว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้ถ้าเต๋าแข่งกับผมอีกทีกูแพ้แน่เลยว่ะ
เฮ้ยกูรอเลยนะอ้าวไอ้เหี้ยแล้วพี่เหลิมไอ้เวนเอ้ยผิดคันนะดิ
อ้าวผิดคัน แกล้งเหรอ
เออเฮ้ยจะดักตัวเองซะหน่อยแม่งเอ้ย
รอบสุดท้าย ท้ายรอเลย โอ้ยโดนน็อกรอบอ่ะ
ใครอะ
เอา
เฮ้ยแพ้แล้วอ่ะ
เอา
เฮ้ยจี้ตูดอะ
เอามารางเดียวกัน
อ๋อยังไงก็แพ้ว่ะ
ดักเลย
แพ้
พี่
อ่า
โอ้โหโคตรแรงเลย
ถ้าขับไปแล้วมารางเดียวกันแบบนี้นะครับ
โดนน็อกรอบ
แพ้คู่
เออ
อ้าว
กติกาเฮียอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> เอางี้แฟร์ๆเลยให้คนดูรู้ด้วยว่าเราแฟร์
ทำไง ทำไง
ก็โดนทั้งคู่นั่นแหละ
เออ
โดนทั้งคู่นะโอเคนะตามกฎกติกานะ
อ่าอ่า อ่า
โอเคคร
อ่าโอเคมามามา
ับ
ได้พี่เกือบ
เอออะไรนะพูดว่าไงนะ
โอ้โห
โดนแน่
ไอชนะไม่เท่าไหร่กูโกรธตรงโดนแน่เลยแหละ
ๆอ่าบท
ทำไมว่ามันของเต๋าไหมอ่ะ
และอุปกรณ์ลงโทษของเรา นี่
โอ้โห
เราจะเอาโคลนนะฮะมาร์คทาน่า
อ่ะเรามีครีมกันแดดด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
อันนี้เป็นมาร์คให้หน้าดำๆเลย
เป็นมาร์กหน้า ไอ้หน้าดำ
จอแน่
เออลงโอ๊ย
ทำไมอ่ะ
เปิดไม่เป็นอะ
ไอ้กูอีกโง่จริง
เป็นปะวะ
ไม่บ้า
เป็นยังไงอะ เออพี่เหลิมเปิดไงพี่
เปิดไงพี่ โอ้โห
โอ้ มันเปิดอย่างเงี้ยพี่เหลิมแล้วถ้าสมมติเดี๋ยวดูนะแป๊บนึงนะ
เอาไง
เวลาใช้ใช้ยังไงอะพี่
ไงลองทา
เวลาใช้เหรอ
ไหนไหนไหนลองลองลองทาได้ไหมพี่อ่ะลองทาฮะ
มามา
อ่ะต้องต้องอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้
โอ้ยพี่บทลงโทษมันน้อยไปเราต้องเอาให้เหมือนดิพี่
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้
กูใส่เสื้อซับในมาด้วยมันรู้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เหรอพี่
เฮ้ยโอเค
เดี๋ยวถ้าตรงหนวดได้ไหมพี่พี่เหลิมตรงหนวดตรงหนวดเนี่ยแบบแบบ
อ่าตรงไหนรู้
ชาลีแชปปิน
สวัสดีเชฟบินเออ
ชาลีแชปปินนิดนึงพี่ อ่า
เออโอเค หน้าเหมือนพระเอกจีน
อ๋อเฮ้ย
ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย
หน้าเหมือนพระเอกหนังจีน
เฮ้ยใช้ได้เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต๋ามาดูดู
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วเลย
ทำไง
แจ๋วแจ๋วเลย
นี่มัน คิ้วคิ้วไม่เข้มว่ะพี่ มันยังไงวะพี่เต๋าดูดิพระเอกอะคนเราเป็นพระเอกหนังจอนไหนจอนเฮ้ยเดี๋ยวขอบ้างขอบ้างบ้าง
กู เออกันดีกว่า
นะ
คิ้ว
<laughs> นี่นี่อยู่คณะชวนชื่นเลย
มา
ไอ้ข้างหนึ่ง
ทาตา
เออ
เอางี้ให้ให้เขาแต่งพี่ดีกว่าให้ออสแต่งพี่ดีกว่า
แบมือนะเต๋าโดนลงโทษนะ
มึงโกรธกูวะเนี่ย
แบมือแบมือแบมือ
เต๋าไม่ได้ทาเลยนะอ้วนเอานั่น เหี้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ตบนะอ้วนเขาไม่ได้ให้ตบเขาให้ทาอ้วน
เอาเลยเยอะเลยเยอะเลย
เขาไม่ได้ให้ตบเอา
เช็ดเออ
อืม เอา เออ
จ้าเอ๋ผู้ใดเอ่ย ใครอะ
ไอเด็กเหี้ยกัน
ใครอะ
กูอะ
อ่ะมาพวกเราชนะเย
เอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะไปจับมันทำไมเนี่ยกูจับคนเดียวพอแล้ว
อ่ะ
เอาไม่ก็จะได้จับเพื่อนๆกันไง
ไอเด็กเหี้ย พี่เหลิมจับมือกันด้วย
เอาละครับวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลความสนุกสนานก็ต้องขอขอบคุณพี่เหลิมด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
แห่งทามิย่าที่เซียรังสิตนี่เองนะครับผมยังไงท้ายนี้ให้พี่เหลิมฝากร้านหน่อยครับ
ก็ช็อปเราเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
ครับ
จนถึงทุ่มครึ่ง
อ่า
แล้วก็รางเรามีให้เล่นทุกวันนะฮะใครที่มีรถอยู่ก็มาเล่นทุกวันหลังจากรายการ
ครับผม
on air เราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะฮะยังไงยังไงติดตามทางทางรายการนะฮะ
อ่า ครับผมได้เลยครับติดตามทางช่องทางรายการหรือจะดูทางแฟนเพจของร้านทามิย่าได้แล้วครับผมอ่ะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะในงานอดิเรกของเล่นยุค
นะครับผม เจ้า เจ้า
เก้าสิบ รถเกี่ยวกับทามิย่าไม่ว่าจะเป็นรถรางโมเดลรถบังคับสามารถมาได้เลยนะครับผมที่เซียรังสิตทุกๆวันนะครับและสุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด
แย่
กด กระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเซ้นส์ MORE ครับผมสำหรับวันนี้สุดปอกอ๊อดกระเต๋าขอลาไปก่อน
พวกเราเผ่าบาซู
งวดหน้าเราจะพาไปหา
เผ่าบาซู
เผ่าบาซูครับเทปหน้าเราจะไปสนุกกันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอบคุณครับพี่เหลิม สวัสดีครับ ทายซิผู้ใดเอ่ย
อ้วน